สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสมูทตี้ อโวคาโด สอง สูตรมาฝาก อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆ เรามาทำสูตรแรกค่ะ เป็นสูตรสมูทตี้ อโวคาโดมะม่วง เราใช้อโวคาโดลูกแบบไซส์กลางๆนะคะ แนะนำว่าให้เลือกที่เป็นแบบสุก สังเกตได้เวลาจับดูมันจะนิ่มๆนะคะ จากนั้นก็นำมาผ่าครึ่งแล้วก็เอาเมล็ดออก จากนั้นเราก็จะหั่นครึ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าเราใช้อโวคาโดที่มันค่อนข้างที่จะสุก มันจะแกะเปลือกออกง่ายประมาณนี้เลยนะคะ ลอกออกเลยไม่ต้องใช้ช้อนตักก็ได้ค่ะ เอาใส่โถปั่นนะคะ จากนั้นก็นำมะม่วงที่เราหั่นแช่แข็งไว้แล้วนะคะ เป็นมะม่วงสุก ปริมาณของมะม่วงสุกนี่ก็อยู่ที่หนึ่งถ้วยตวงค่ะ แล้วก็ใส่โยเกิร์ตรสธรรมชาติ หรือจะเป็นกลีกโยเกิร์ตก็ได้นะคะ ปริมาณที่ใช้ก็ครึ่งถ้วยตวง แล้วก็จะใส่นมอัลมอนด์รสจืด ประมาณสักครึ่งถ้วยตวงค่ะ สำหรับความหวานวันนี้เราเลือกใช้เป็นน้ำผึ้งปริมาณทั้งหมดสองช้อนโต๊ะ ก็จะเป็นสูตรที่หวานกำลังดีนะคะ ไม่มากหรือน้อยจนเกินไป ถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำผึ้งก็อาจจะเป็นน้ำเชื่อมนะคะ หรือไม่ก็เป็นพวกน้ำเชื่อมหญ้าหวานก็ได้ค่ะ จากนั้นก็นำไปปั่นให้ละเอียด วันนี้เราใช้เครื่องปั่นเป็นแบบเครื่องปั่นธรรมดานะคะ ไม่ใช่เครื่องปั่นสมูทตี้ก็จะใช้เวลาปั่นนานนิดนึง จากนั้นก็เทใส่แก้วเลยนะคะ สำหรับปริมาณนะคะของส่วนผสม พอเทใส่แก้วขนาดประมาณ สิบหก ออนซ์นะคะ มันก็จะเหลือนิดหน่อยนะคะ สำหรับท็อปปิ้งก็จะเป็นพิสตาชิโอที่คั่วหรือว่าอบสุกเรียบร้อยนะคะ ก็ทุบหยาบๆนิดนึง แล้วก็จะมีมะม่วงสุกสักหนึ่งชิ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับสูตรที่หนึ่งนะคะ สมูทตี้ อโวคาโดมะม่วง สำหรับสูตรที่สองก็จะเป็นสมูทตี้ อโวคาโดกล้วยหอมนะคะ อโวคาโดที่ใช้ก็ไซส์เดียวกับสูตรเมื่อกี้เลยค่ะ แต่ว่าอันนี้ผ่าออกมาแล้วมันจะมีเสียอีกเล็กน้อยนะคะ แนะนำว่าให้ตัดทิ้งหรือว่าตักออกได้เลย พอดีเราตัดไว้เมื่อวานนะคะ มันเหลืออยู่ครึ่งลูก ก็หลังจากที่เราผ่าแล้วทานไม่หมดแนะนำว่าถ้าไม่อยากให้ดำก็เอาน้ำมะนาวทาไว้นะคะ แล้วก็ใส่กล่องเก็บไว้แบบนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ มันก็จะไม่ดำ สำหรับสูตรนี้เราจะใช้อโวคาโดประมาณสักหนึ่งลูกกับอีกครึ่งลูกนะคะ เพราะว่ามันจะมีส่วนที่เสียที่เราตัดทิ้งไป จากนั้นนะคะ ก็แกะเอาเปลือกออกแล้วก็ใส่ในโถปั่นเลยค่ะ เราจะใส่กล้วยหอมนะคะ สองลูกไซส์ใหญ่นิดนึง แนะนำว่าให้หั่นเป็นชิ้นเล็กแล้วก็นำไปแช่แข็งก่อนนะคะ อันนี้เป็นนมอัลมอนด์รสจืด หรือว่าใครจะใช้นมจืดก็ได้ ปริมาณอยู่ที่ สามส่วนสี่ ถ้วยตวง จากนั้นก็จะเป็นน้ำผึ้งอีก สองช้อนโต๊ะ เราก็นำไปปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็โรยท็อปปิ้งได้เลยค่ะ ก็ยังคงใช้เป็นพิสตาชิโออบสุกแล้วนะคะ ทุบให้หยาบๆเล็กๆนิดนึง แล้วก็จะมีกล้วยหอมหนึ่งชิ้น อันนี้มันเป็นกล้วยหอมแช่แข็ง ถ้าใครอยากให้สวยงามแนะนำเป็นกล้วยหอมที่ไม่แช่แข็งนะคะ แล้วก็โรยด้วย chia seed อีกเล็กน้อย ใครชอบทานอโวคาโดนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างหาซื้อง่าย ลองไปทำดูค่ะ อร่อยไม่แพ้กันเลยนะคะ ทั้งสองสูตร